หมายนะครับทราบว่าเบื้องต้นนี้เนี่ยจะไปบ้านของอนุทินชาญวีรกูล นะครับไปบ้านไปบริษัทชิโนไทยครับ
โทรศัพท์ไม่ได้ ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไปชิโนไทยและบรรยากาศครับพี่น้อง
2 3
เปิดเลยเปิดเลย
ท่านที่เคารพครับ วันนี้ผมไทยกร กับคณะมีหลายท่านนะครับ
จ้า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 
ที่ ยศบริษชูกอม ท่านสว สวัสดีครับสวสมบูรณ์ทองโบราณพี่ยศบริษ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่จอมพลปฏิวัติ
ครับสวัสดีครับ
น้องก้อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ใน คาร์ม๊อบนะครับเดี๋ยวจะให้พี่จอมพล เป็นคน บรรยายนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้เดี๋ยวผมจะกลับด้านกลับตรงไหนนี่กลับด้าน
ครับครับ อะไร
โอเค
ครับพี่น้องประชาชนแฟนเพจของท่านไตรกรพลสุวรรณครับวันนี้นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเองจะไปที่ราชประสงค์นะครับแต่เขาเคลื่อนขบวนกันมาก่อนเป้าหมายนะครับทราบว่าเบื้องต้นนี้เนี่ยจะไปบ้านของอนุทินชาญวีรกูล นะครับไปบ้านไปบริษัทชิโนไทยครับ
โทรศัพท์ไม่ได้ ฮัลโหล
ไปชิโนไทยและบรรยากาศครับพี่น้องไปชิโนไทย
ฮัลโหลครับ 2 3 test เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับ
นะครับ
อีกสักครู่หนึ่งไม่เกินอึดใจรอ
ชิโนไทย นะครับ
จะมีการอ่านแถลง
สักครู่ครับกำลังรอขบวน
ของมท.
อยู่ด้านหน้าครับ ครับครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะลิงค์ให้พี่น้องได้ฟังว่าแถลงการของมท.นั้นเป็นอย่างไร
ครับ เอาฟังครับฟัง
โดยผ่านช่องขับเขานะครับซึ่งช่องขับเขานั้นจะอยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะแจ้งผ่านช่องทางนะครับขอให้พี่น้องได้เข้ากันเพื่อที่จะได้พูดคุยและก็ฟังกันนะครับ เอาละครับเหลือเวลาอีกสักครู่นะครับ
มีด้านหลังครับพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์นะครับขอให้เชิญด้านหน้าได้แล้วนะครับ
ด้านหลัง ด้านหลังครับ
มอเตอร์ไซค์นะครับพยายามที่จะไปอยู่ด้านหน้าให้ได้นะครับเพราะว่าเราจะจัดขบวน
บรรยากาศด้านหลัง
ขณะนี้มอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อได้ยินเสียงเครื่องเสียงนี้แล้ว ขอเรียนเชิญมอเตอร์ไซค์ไปด้านหน้าเลยนะครับเพราะจะเป็นการจัดขบวน ด้านหน้าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตามด้วยเวทีธรรมศาสตร์
ให้ก็ฟังไปด้วย
ตามด้วยโมบายของเราและก็จะเป็นมิตรปลดแอกนะครับที่พอจะทราบกันครับ
ให้ก็ฟังไปด้วย
เอาละครับ ขอโทษนะครับเชิญมอไซค์ด้านหน้าพี่น้องบีบแตรดังๆให้กำลังใจมอไซค์ดังๆครับพี่น้อง
ไปแล้วครับกำลังเคลื่อนที่ครับกำลังเคลื่อนที่ครับพี่น้อง
บีบ แตรดังๆเป็นขวัญกำลังใจให้กับมอไซค์
กำลังเคลื่อนที่
ของเราครับพี่น้อง
นะครับนั่นคือบรรยากาศของพี่น้องประชาชน ซึ่งร่วมมาแสดงตัวตนกันวันนี้แน่นหนาฝาคั่งครับนั่นด้านหลังกำลังมานะครับจ้าจ้าจ้า ครับ เอาละครับพี่น้องกำลังเคลื่อนขบวนแล้ว แล้วครับไปบริษัทชิโนไทย บริษัทที่สร้างผลประโยชน์สร้างขุมกำลังทางทุนทรัพย์ให้กับพรรคภูมิใจไทย อย่างมหาศาล นะครับ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการเมืองเกี่ยวกับเรื่องสัมปทาน ภูมิใจไทยชิโนไทยซึ่งเป็นขุมทรัพย์ของอนุทินชาญวีรกูลของครอบครัวชาญวีรกูล นะครับ เขาจะไปบุกแล้วครับวันนี้นี่ ครับ ประชาชนจะไปที่ชิโนไทยครับเดี๋ยวไป เบื้องต้นเลยแล้วครับพี่น้อง อ้าวไปแล้วครับกำลังเคลื่อน นะครับพี่น้อง จ้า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  ครับครับ อ๋อนั่นข้างหลังเหรอ อ๋อน้ำหมดน้ำหมด
ไม่เป็นไรพี่ใช้ของผมไปเลยบรรยายไปเลย
ได้แล้วไปครับผม เอาละครับพี่น้อง กำลังเคลื่อนแล้วครับกำลังเคลื่อน
เราต่อกันไป
นะครับนี่คือขบวนการประชาชน นะครับที่ไม่สามารถจะอดทน ต่อระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะครับไม่ยอมถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล ตอนที่หาเสียงเลือกตั้งนั้นอนุทินประกาศนักประกาศหนา ว่าจะไม่ให้อำนาจนอกระบบจะไม่ให้อำนาจสวมาเป็นผู้ชี้ขาดในการเลือกนายกรัฐมนตรี
นี่ตอนนี้ยังจะออกพรกนิรโทษกรรม
นะครับ ตอนนี้กำลังออกพรกนิรโทษกรรมนิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่ผมไม่ว่านะครับแต่มันนิรโทษกรรมรวมทั้งฝ่ายบริหาร รัฐมนตรีข้าราชการผ่านหมด นะครับนี่คือสันดานของประยุทธ์จันทร์โอชาพอทำผิดกฎหมายขึ้นมาก็หาเรื่องแต่จะนิรโทษกรรม แม้กระทั่งการวันที่ยึดอำนาจนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนโน่นกำลังนู้นก็มากกำลังมากัน นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับพี่น้องเป็นวันประวัติศาสตร์ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งชาติไม่ยอมให้ทรราชปกครองกดหัว อีกต่อไป นะครับผมแสนจะภาคภูมิใจภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในพลังของพี่น้องประชาชนคนหนุ่มสาวนะครับยังไงก็ตามแต่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีทาง ที่จะดิ้นได้อีกต่อไปมีแต่ดิ้นตายเลยวันนี้นี่ดิ้นตาย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตรงนู้นหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตลงได้นิดนึง นู่นให้พี่น้องได้เห็นหน่อย นี่บรรยากาศแล้วครับพี่น้องนี่ กองทัพผู้สื่อข่าวนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นความพร้อมเพรียงของประชาชน นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไหวหวั่น ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น